อยู่ข้างบนน่ะเย็นลมขึ้นขึ้นขึ้น มาเด้อจ้า นี่ กาแฟยามสาย มาเด้อจ้า นี่ กาแฟยามสาย นี่ถั่วคั่ว ถั่วออร์แกนิกถั่วมันจากบ้านนอก อันนี้ใช่นี่ถั่วมันจากบ้านนอก อันนี้ใช่ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกาแฟยามสาย มาเด้อจ้า นี่ กาแฟยามสาย สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันพักผ่อนค่ะแต่เราไม่ได้พักผ่อนหรอกเราไปเรื่อยๆเราไหล วันนี้จะไปงานไหลอยู่ ไหลไปทั่วมันนี่ ไหลไปทั่วไหลไปทั่ว กินให้หรือว่ามาแขะ กินให้หรือว่ามาแขะ วันนี้จะไปงานไหลอยู่ ไหลไปทั่วมันนี่ ไหลไปทั่วไหลไปทั่วสบายบอกหัวคอย สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันพักผ่อนค่ะแต่เราไม่ได้พักผ่อนหรอกเราไปเรื่อยๆเราไหล กินให้เห็นว่ามักแสะ มาด้วยจ้า นี่ กาแฟยามสาย ร้อนอีกวันหนึ่ง ร้อนอีกวันหนึ่ง ไปเรื่อยๆวันนี้ เย็น วันนี้จะไปงานไหลอยู่ ไหลไปทั่วมันนี่ ไหลไปทั่วไหลไปทั่ว สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันพักผ่อนค่ะแต่เราไม่ได้พักผ่อนหรอกเราไปเรื่อยๆเราไหล สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันพักผ่อนค่ะแต่เราไม่ได้พักผ่อนหรอกเราไปเรื่อยๆเราไหลไปใส่บาตรมาไปทำบุญมาพี่น้องเอ้ยเลยกินกาแฟสายวันนี้ ขนมปัง
ซื้อมาทำไม
อยากกินน้อยๆไม่อยากกินหลาย ถั่วคั่ว ถั่วแอบออกจาก อยู่ข้างบนน่ะเย็นลมตึ้มตึ้มตึ้ม กินให้หนึ่งมามักแสะ มาด้วยจ้า นี่ กาแฟยามสาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้อง กาแฟยามสาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ข้างบนน่ะเย็นลมตึ้มตึ้มตึ้ม
ซื้อมาทำไมอ่ะ
อยากกินยอมๆไม่อยากกินหลาย ฮ้อน กาแฟก็ฮ้อนกินไม่ได้ไปใส่บาตรมาไปทำบุญมาพี่น้องเอ้ยเลยกินกาแฟสายวันนี้ ขนมปัง กินให้หนึ่งมามักแสะ มาด้วยจ้า นี่ กาแฟยามสาย สบายบอกหัวก่อน วันนี้จะไปงานไหลอยู่ ไหลไปทั่วมันนี่ ไหลไปทั่วไหลไปทั่ว ร้อนอีกวันหนึ่ง ร้อนอีกวันหนึ่ง อยู่ข้างบนน่ะเย็นลมตึ้นตึ้นตึ้น มาเด้อจ้า นี่ กาแฟยามสาย